อ่ะ มาเล่นกันเลย วันนี้จะมาเล่น Roblox กันนะทุกคนตอนนี้ อ่า ตอนนี้เอ่อคน เสียงดังไม่ได้นะครับ เอามีคนเล่นด้วยนะครับ ประกันมาประกันประกันประกันตามประกันไปเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะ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 จะ จะไปจับปะเดดับปะเดเด ไม่ ตัวสต๊อก ไป อ้าว ประกันบ่อยู่อ่ะ เอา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  น่านี่ ทำไมประกันบ่อยู่ อ๋อ เตย ไม่จะได้ไง What the อืมอืมอืม นี่ไง จะใจไปได้ไปได้ได้ได้ ได้ เป็นไงล่ะลากเข้าหัวหน่อย แตกไปหนึ่ง ฮ่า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  เฮ้ย อ้าว มันอ้าว อ้าว ตะการตะการ อู้ โคตรเทพ เจ๊เจ๊ เจ๊ก็เป็น อ้าว เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้า ไม่ เอ๊ะ ไม่ เปิด พี วี พี เอ้า ดูหนักดูนะ ที่มัน อะไรไปเจอ จะไปอะไรนะเออเออ ไอ้ ไอ้เหี้ยนี่กูต่อยแม่งเลยสัตว์นรกไอ้เหี้ย จะไปอ้าว เฮลเด้อเฮลเด้อ โอ้ย มึงต่อยแม่งนะไอ้เหี้ยเนี่ยกูกูไม่ไหวกับมึงแล้วนะ สัตว์อย่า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 โอ้โหไม่แม่ พวกมึงอย่าเข้าหัวกู นี่มันไม่เคยทำไปเสีย โอ้โห โอ้โหมากันทั้งครอบครัวอ้าว โอ้ยเนาะ กูตายแล้วไอ้สัตว์ โอเค โอเค โอ้โห ไอ้ต้นกล้าปะวะ ใช่ แน่เลย บักต้นกล้าเอ้ย ปิดหน้าที่ออกกันเลย ถึงแล้ว โอ้ไม่นะ สิการประกอบแรก นี่เรื่องเควสจะสลัด ป่ะ สมอนเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้ โอ้ เลยก็ปุ๋ย อ้าว ประกันออกไปแล้วนี่หว่า
เมื่อกี้ จะมาเป็นไงก็มาดิ เอาเถอะ คนพิษอะ โอกาสจิต นี่ อาจจะเป็น ไม่ฉีดอ่ะ ก็ไปเจ้าแก เก็บกับกัน Come on, man. เข้ามาสองเลย เชียบ จาบ้าจา จิตใจของเขากันหมดแค่สกายเฉียบขาด สกายเฉียบขาดไกลไกล เยี่ยมค่ะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราจะออกบอกฟุลเลยนะ แต่ตอนนี้ยัง ยังไม่ หยุดอัดนะครับ ยังไม่หยุดอัดเลย แต่ว่า จะพาไปดูชุด กัน นะสเกิร์ตเฉียบขาดนะครับแค่แค่จากกันแบบ นี่แมปที่เราเล่นก็มีประมาณนี้นะ นี่ อะไรไม่รู้ ไม่ต้องไม่ต้องสนใจแล้วทุกคน สกายเฉียบขาดฮะเขามีเรนโบว์เฟนด้วยนะกีวินเรนโบว์เฟนบ้าดิ เพชรสมุทรใต้มีหลายแมปเลยนะ ไปดูที่ชุดกันเลย นี่ เอ้า เฮ้ย ซื้อมา โคตรเทพ อืมพาเป็นปากอะไรวะ อ๋อ เว้ยเอ้ย ฮึ What the hell สอง Robux โคตร โคตรถูก แต่ตอนนี้ Robux ไม่เหลือแล้วเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สกอยเฉียบขาด มันคืออะไรเนี่ย โอ้โห โคตรเท่ เอาใส่ดีค่ะ โอ้ เอา เนี่ยสกายเฉียบขาด ที่จะเลยทุกคน จริงๆมันก็ไม่ค่อยเท่หรอก มีแตงโมด้วย อะไรเนี่ย เออแตงโม อุ้ย เท่ว่ะ เอาไปด้วยละกัน อืม ของฟรีครับ อืม อ่าไม่ค่อยไม่ของแจกเลย เดี๋ยวได้ของแจกดีๆสกอยเฉียบขาดนอนไปแวนมา มาหาของกันนะจะไปเช็คอ้าวหมดแล้ว เนี่ยบอกว่าจะพาไปดูชุดไงวันนี้ อ้าว เห็นตัวทุเรศจัด ดูแต่ละตัว จะไปเชื่อ นี่สเล็กกระปุย หัวล้านติ่ง โอ้โห ทุเรศจัดทุกคน โคเทพ ไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอ ตัวเดิมตัวเดิม สกินเดิม นี่ กลับมาละ สกอยเฉียบขาดแว่นไปกันมา โอ้มีไดโนเสาร์ด้วยว่ะทุกคน มันก็มีของแจกเลยเว้ย โอ้ จบแล้ว ของฟรี เอ อืม อ๋อ ไม่นะ เอาสกายเฉียบขาดแว่นไปแว่นมา มีกันละ รีวิวเสื้อ เพียบเพียบอ่ะฮะชุดไก่อะ โอ้โห ของแปลกๆทั้งนั้น รองเท้านี่หว่า
Join the bed
รองเท้า
ทำไมคะ
อันนี้อ่ะ
อ๋อ
เอารองเท้าอีกข้าง
ช่วยกันได้
Can somebody help?
นี่เสื้อ นี่ชุดนอน ว้าว เซมิ ว้าว เทงเกอร์แมงเกอร์เดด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  สกายเฉียบขาดแว่นไปแว่นมา เอา ชีส อีสัตว์ <gasps> ดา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 อ้าวโอ้โหเนาะ โอ้โห อยากได้ว่ะ อันเนี้ยโคตรเท่ แก๊งประเทศไทยสกายเฉียบขาดดัดไปกอสเตอร์ โอ้โหแรงเกนมาตึกมาจากไหนมาน่ะ สกาย สกายเฉียบขาดมันไปกอสเตอร์ดับปะตัม ไปดำทำได้ดำเทดำเทได้ดำเทดำเทได้ดำเทดำงานนำนำ เวท คือ อืมทำอะไรกันนะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรสกายเฉียบขาดเว้นไปกันจาระนานี่ อ่ะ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 ไปเดดไปเดดไปเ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 ดเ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 ดโอ้ การ อืมไปเล่นในเกมดีกว่าวะ โอเคเดี๋ยวไปเล่นในเกมนะตัดไปตอนที่เล่นในเกมเลยโอเคบาย โอเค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 กลับมาละ เรียบร้อย ก็เฉียบขาดเปิดเปิดตุกประตูเดี๋ยวแซ่ด ไม่ใช่ละ ก็ไม่ได้ไม่ได้ได้ ต้องใส่มีดมันอีกโอ้ my god แวม เย่ มาสเตอร์เคบีเอลไดเมนิคีนโมริเตอร์ จนตายนะ เรียบร้อย อืมจะบริบูรณ์นะโอเคบายทุกคน